ทำไมเราถึงควรมีสติอยู่กับปัจจุบัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว และไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว ก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังมาไม่ถึง อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย สิ่งที่ได้ทำลงไป ทั้งทางกาย วาจา หรือใจ ก็เป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่ควรไปคำนึงถึง เพราะเราไม่สามารถย้อนอดีตได้ เหมือนสายน้ำไม่มีวันย้อนกลับ ไม่ควรไปอาลัยอาวรณ์ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราก็ไม่ควรไปกังวล ไม่ควรไปมุ่งหวังจนเกินไป ว่าจะได้ลาภยศสรรเสริญสุข หรือสิ่งที่คาดหวัง พระบรมศาสดาตรัสสอนให้เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปกับอดีตที่ผ่านพ้น ไม่ปล่อยใจไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ควรทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ดำเนินชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาทหมั่นประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ และปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ถ้าทำอย่างนี้แล้ว อนาคตจะดีเอง ขอเจริญพร